สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเทปสุดท้ายแล้วนะครับ ที่พี่หนุ่มทำเรื่องของสีกากอฟสีกาผู้เขย่าวงการสงฆ์นะครับ ก็เท้าความสำหรับคนที่ ไม่รู้จักสีกากอฟมาก่อนนะครับ ก็จะมีผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ตอนแรกจะใช้ว่าสีกากอไก่ แล้วตอนหลังก็เปิดเผยชื่อมาว่าเป็น สีกากอฟนะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องกับพระ แล้วก็เจ้าตัวเคยโฟนอินเข้ามาในรายการนะครับ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาท้าให้ตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับ แต่สุดท้ายก็จนมุมกับ หลักฐานที่ตำรวจหาได้นะครับ ทั้งจีวรพระแล้วก็คลิปต่างๆ รูปถ่ายภาพนิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเจ้าตัวนะครับ ก็วันนี้ จริงๆพี่หนุ่มทำเทปนี้นี่เป็นเทปที่สิบนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่สอง สาม สี่ สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็ประมาณสิบเทปนะครับ ผมมีทำสรุปทุกเทปนะครับ สามารถไปย้อนดูกันได้ วันนี้แขกรับเชิญของรายการนะครับ ก็จะมีบิ๊กเต่านะครับ แล้วก็จะมีตัวแทนจากปปทนะครับ ปปทย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐนะครับ ก็จะมีการเหมือนมา แชร์ข้อมูลว่าแบบที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ทำให้เรารู้แบบเอ้ยข้อมูลเยอะขึ้นนะครับ ว่าเอ้ยเบื้องหลังการทำงานเนี่ยมันไม่ได้แบบมันไม่ไม่ได้ใช้คำว่าไม่ได้มาง่ายๆนะครับ อย่างแบบเหมือนพอตำรวจรู้เรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีการแบบพยายามตามหาตัวสีกากอฟว่า อยู่ที่ไหนเป็นอะไรใครยังไง เพราะว่าเหมือนข้อมูลมันน้อยมากนะครับ แล้วก็ ใช้คำว่าโชคดีที่แบบ ถ้าใครจำมาได้คือเทปแรกอะที่มันมีการคุยเรื่องเนี้ย พี่หมวยวันนั้นพี่หมวยมาแทนพี่หนุ่มนะครับ แล้วก็มันมีการ พูดถึงตัวลำดับผู้ชายที่เกี่ยวข้องกับ สีกากอไก่อะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าที่บอกว่าที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับ ที่เจ้าตัวเขาโฟนอินมา ซึ่งอันเนี้ย มันแบบโอ้โหใช้คำว่าจังหวะนรกมาก หรือเป็นแบบจังหวะสวรรค์ก็พูดได้นะ เพราะว่าเหมือนทางตำรวจอะ ได้ไม่ไม่มีใช้คำว่าไม่มีข้อมีที่บอกไปว่ามีข้อมูลของสีกากอฟน้อยมากใช่ไหมครับ แล้วก็เนี้ยก็เหมือนกับรวบรวมสิ่งที่มีเนี่ยไปขออำนาจศาลเพื่อจะเอาหมายค้นไปค้นที่แบบค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อจะเอาผิด แต่ปรากฏว่าหาหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ แล้วคราวเนี้ยพอวันที่เจ้าตัวเขาโฟนอินเข้ามาเนี่ยตำรวจ ก็ไม่ได้ใช้เบอร์ตัวเองนะครับ ใช้เบอร์คนใช้เบอร์อื่น ซึ่งในการที่ใช้เบอร์อื่นโทรเข้ามาแป๊บหนึ่งเนี่ย มันกลายไปว่าอันนั้นแหละเป็นจุดที่สามารถทำให้ทาง ตำรวจเนี่ยสามารถ บุกไปแบบใช้หมายค้นนั้น ซึ่งหมายค้นนั้นน่ะผมก็เป็นความรู้ใหม่นะครับว่าหมายค้นเนี่ยมันมีอายุของมันนะครับ แล้วหมายค้นฉบับนั้นน่ะมันกำลังจะหมดอายุภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง สามถึงสี่ ชั่วโมงที่ วันที่สามารถจะแบบ ที่เจ้าตัวโฟนอินเข้ามาพอดีนะครับ ก็เลยว่าทุกอย่างมันลงตัวทำให้แบบคดีนี้คืบหน้า แล้วพอแบบ ไปได้หลักฐานที่เป็นจีวรนะครับ แล้วก็ตัวโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจากคำบอกเราประมาณ สามถึงสี่ เครื่องนะครับ ซึ่งมันก็จะมีภาพมีคลิปที่มันหลุดหลุดออกมานะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เลยทำให้เป็นที่มาของการสึก ซึ่งถึงวันนี้วันที่ สิบแปด เนี่ยมีพระลาสิกขาไปทั้งหมดแล้วประมาณ สิบสาม รูปนะครับ แล้วก็มันก็จะมีการสอบถามบิ๊กเต่าว่าแบบ เอ่อพี่หนุ่มแกก็ถามนะว่าแล้วเนี่ยด้วยความที่พระที่เกี่ยวข้องกับสีกากอฟเนี่ยแบบโอ้โหเลเวลแบบเจ้าคณะจังหวัดเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสอะไรเงี้ย เจอแบบใช้คำว่าอำนาจใช้อำนาจที่มองไม่เห็นบ้างหรือเปล่าหรือแบบเพราะถ้าเลเวลเนี้ยลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องเป็นคนใหญ่คนโตเหมือนกันบิ๊กเต่าเจอแบบ เอ่ออำนาจพวกเนี้ยมาขัดแข้งขัดขาบ้างหรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวแกก็ยอมรับนะครับว่ามีแบบสายตรงมาหา มาขัดแข้งขัดขาแกมีแกบอกว่ามีจริงแล้วก็แต่แกไม่สนใจนะครับแกบอกว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีแกก็เกษียณแล้วแกไม่ได้สนใจเรื่องแบบ เอ่อการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วไงแกอยากแบบชำระ เหมือนกำกำจัดคนชั่วให้ออกไปจากพระพุทธศาสนานะครับแกก็เลยแบบลุยทำงานเต็มที่ฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับแล้ววันนี้ก็จะมี เชิญท่านภูมิพิสารนะครับที่เป็นตัวแทนจากปปท.มาซึ่งโอ้โหคำพูดแบบโดนใจมากนะครับว่าก็คือ บางคนก็จะงงเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับปปท.ก็คือ พระก่อนหน้านี้มันจะมีการอธิบายไปแล้วนะครับว่าถ้าใช้เงินส่วนตัวเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าใช้เงินวัดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีเรื่องข้อหามาเพราะว่าพระถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็เลยทำให้ปปท.เนี่ยเข้าเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีอำนาจในการแบบเอ่อ จับกุมอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็มันก็จะมีที่บอกว่าเราใช้เงินส่วนตัวเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วก็ มันก็จะมีบางรูปที่แบบตอนแรกที่บอกว่าจะตั้งทนายฟ้องจะสู้สุดท้ายก็สึกนะครับแล้วก็ ผมชอบประโยคนึงของของท่านมากบอกว่า เอ่อถ้าคิด ถ้าคิดว่า ถ้าคิดจะสู้ก็สู้มา แล้วก็ถ้าคิดว่าจะสู้ได้ก็ก็สู้มาแล้วเดี๋ยวจะจะจัดการให้ดูอะไรประมาณนี้โอ้โหแบบแต่ว่าท่านก็เป๊ะมากเพราะว่าเหมือนกับบางคนพระบางรูปอาจจะมั่นใจว่าแบบเอ้ยยังไงฉันก็ไม่ผิดมันไม่เรื่องอะไรเงี้ยแกบอกอ่ะถ้าคิดว่าสู้ได้ก็สู้มาแล้วกันประมาณนั้นนะครับบอก ก็ จากแขกรับเชิญที่เป็นแบบตัวแทนทางราชการนะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ประเทศเราก็ยังมีแบบข้าราชการน้ำดีอยู่นะครับมันก็จะเหมือนกับวงการสงฆ์ที่แบบมันก็มีแบบทั้งคนทุกวงการแหละมีทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรเงี้ยแต่วันนี้ฟังแล้วแบบชื่นใจว่าเอ้ยเราก็ยังมีข้าราชการน้ำดีอยู่นะครับก็และนอกจากนั้นก็ทุกเทปช่วง สองสาม เทปที่ผ่านมานะครับพี่หนุ่มแกจะเปิดคลิปที่แกไปสัมภาษณ์ สีกากอฟซึ่งเพิ่งรู้นะว่าเป็นที่บ้านสีกากอฟเลยอะไรเงี้ยก็ที่ผ่านมาก็จะมีการเปิดซึ่งวันนี้ก็เป็นเปิดน่าจะเป็นแบบที่ตัดตัดมาสุดท้ายนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นวงจรเดิมว่าอ่าที่เจ้าตัวพยายามพูดมาตลอดนะครับว่าเออทักไลน์พระทักไลน์มาผิดแล้วคุยกันต่อ add เฟซกันมาแล้วคุยกันต่อเจ้าตัว add เฟซไปแล้วคุยกันต่อ ทุกเหมือนกับ step มันจะเหมือนคล้ายๆกันหมดแต่ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเหมือนกับในถ้าใครใช้ตัวแอปฟ้าใช่ไหมครับมันจะมีแบบเหมือนเพื่อนแล้วก็เพื่อนของเพื่อนแนะนำดังนั้นสมมุติเป็นเพื่อนกับพระรูปนี้พระรูปนี้เป็นเพื่อนกับพระรูปนี้และใน ส่วนใหญ่ที่ในแอปฟ้ามันก็จะมีการระบุว่าแบบ เอ่อชื่อยศชื่อตำแหน่งมันก็นั่นแหละก็เป็นจุดเชื่อมต่อให้ทางสีกากอฟขยับ ไปหาอีกคนได้ซึ่ง ทุกครั้งที่เล่ามาทั้งหมดนะครับเจ้าตัวจะไม่ได้คบคนเดียวนะเจ้าตัวจะคบซ้อนพอคบเบอร์หนึ่งก็ไปคบเบอร์สองพอคบพอพอเบอร์หนึ่งเลิกก็มีเบอร์สองเบอร์สองเสร็จก็มีเบอร์สามอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นแบบ ไล่ๆ step มาเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ ที่จะ ให้มันเป็นอย่างนี้แต่ ชาวบ้านอย่างเราเราก็ไม่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอ่ออย่างรองเจ้าอาวาสวัดโสธรนะครับบอกเนี่ยคุยกันแค่ประมาณห้าวันก็นัดกันมามีอะไรกันแล้วและสิ่งที่แบบ ก่อนหน้านี้มันมีการพูดอาจารย์ตรินเคยมาแล้วแกก็พูดว่าแบบอันเนี้ยด่าเจ้าตัวก็ไม่ได้นะต้องไปด่าแม่ด้วยเพราะว่าแม่สีกากที่เขาไปเที่ยวภูมิวิลล่ากันเนี่ยแม่สีกากอฟก็อยู่ลูกก็ลูกก็ลูกก็อยู่ดังนั้น ต้องไปด่าตั้งแต่ยายด่าตั้งแต่สีกากอฟแล้วก็ผลกระทบมันตกมาอยู่ที่ลูก แล้วส่วนเอ่อรองเจ้าอาวาสของวัดโสธรเนี่ย ไปกันแบบแก๊ง feel แฟนนะคือสีกากอฟกับรองเจ้าอาวาสซึ่งก็มีน้องสีกากอฟกับแฟนก็คือเหมือนไปเที่ยวกันเป็นหมู่คณะแล้วแบบฟังแล้วแบบเฮ้ยอะไรวะ <laughs> ไม่ได้เลยจริงๆนะครับแล้วก็มีนอกจากนั้นเหมือนครบห้าวันมีอะไรกันขับมีขับรถไปทงไปเที่ยวกันที่มีการเปลี่ยนชุดใช่ไหมครับแล้วก็เนี้ย ก็เหมือนมีอยู่คืนนึงไปบ้านสีกากอฟแล้วขอแบบเฮ้ยเดี๋ยวออกไปเอาเอกสารที่กุฏิแต่ปรากฏว่าไม่ได้ไปแล้วติดต่อไม่ได้แล้วเจ้าตัวก็ไปแอบจอดรถรอปรากฏว่า รองเจ้าอาวาส ไปกับผู้หญิงอื่นและกำลังจะกลับมาเอารถแล้วก็เลยปะกันนะครับประมาณนั้นก็เลย มันก็มีคำถามที่พี่หนุ่มถามว่าอ้าว แล้วที่ผ่านมาเนี่ย พระที่ ที่คบคบกันเนี่ยแปลว่า มันก็ใช้คำว่าก็บางคนก็มีผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหมหรือผ่านเรื่องพวกนี้มาเยอะก็แบบสีกากอฟก็บอกว่าก็ใช่ก็แบบ โอเค <laughs> งั้นก็มันก็ถึงเวลาที่มันจะต้องแบบ เอ่อ ชำระเรื่องนี้กันเลยนะครับก็เลยแบบโอ้โหสีกากอฟเอฟเฟกต์ใหญ่โตนะครับก็ ทางของทนายแก้วแกก็ถาม <laughs> แกก็ถามวันนี้แกสัมภาษณ์พี่หนุ่มว่าไปสัมภาษณ์แล้วพี่หนุ่มเชื่อไหมพี่หนุ่มบอกก็ไม่เชื่อทั้งหมดเพราะมันจะมีข้อมูลที่มันแบบขัดกันอย่างแบบทางปปทได้ข้อมูลว่าเนี่ย พระโอนเงินให้สีกากอฟมีการแบบใส่กงใส่กออะไรเงี้ยแต่เจ้าตัวตอนสัมภาษณ์บอกว่าไม่มีนะครับแล้วก็บอกว่าเอ่อพระเข้าหาทักเฟซแต่จริงๆมันที่เราฟังกันไปก็คือเหมือนกับเจ้าตัวนั่นแหละน่าจะแบบเหมือนเลือกมาแล้วว่าแบบคนนี้เลเวลนี้เลเวลนี้แล้วแบบเพื่อจะเข้าหาพอรู้ว่ามีเงินนะครับประมาณนั้นแล้วก็สิ่งที่พี่หนุ่มบอกว่าคือตอนไปบ้านเนี่ย บอกว่าเนี่ยติดค่าเช่าบ้านแต่ว่าเข้าไปเนี่ยคือมีอาร์ตทอยแบบเยอะมากนะครับซึ่ง เหมือนมันขัดกันอะบอกว่ามีเงินแต่ว่าตัวเองมีอาร์ตทอยเต็มบ้านอะไรเงี้ยก็แบบทำให้เห็นว่านอกจากติดกับพนันแล้วยังติดอาร์ตทอยด้วยนะครับ ก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ พี่หนุ่มก็บอกว่าเดี๋ยวไอ้คลิปคลิปที่แกเยอะๆอาจจะมีลงมาแบบเต็มให้เราดูกันอีกทีนะครับก็ใครคิดเห็นยังไงกับเทปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ